สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊ชงชอบเล่าชอบไล้นะคะ วันนี้เราก็มาถอนยางกันอีกแล้วนะคะ ทุกคน วันนี้เราก็จะเอาบรรยากาศในการถอนยางนะคะ มาฝากทุกคนเนาะ เพราะว่าคนที่ทำพันยางนะคะ จะต้อง ผ่านนะคะขบวนการเหล่านี้นะคะ ทุกขบวนการที่เจ๊ได้ลงไปนะคะ นี่นะคะทุกคน จากที่ถอนมาแล้วนะคะ เราก็จะเอามากองแบบนี้เพื่อรอสับต้นนะคะ สับต้นก็คืออยู่ตรงนี้นะคะ แผนกนี้เลย นี่นะคะก็คือสับต้นนะคะ สับต้น แล้วก็ไปรีดรากนะคะ สับต้นแล้วก็ สับรากแล้วก็รีดรากนะคะ ทุกคน รากไม่จำเป็นที่จะต้องรีดหมดนะคะ ทุกคนไม่จำเป็นเลยก็ต้องเอาหมดทุกอัน นี่นะคะก็จะเป็นแผนกของการรีดรากนะคะ นี่เห็นไหมคะทุกคนตัดต้นตัดรากแล้วก็จะมารีดรากตรงนี้นะคะ อันนี้นะคะทุกคนนี่นะคะ ตากำลังเปล่งสวยเลยค่ะ อันนี้ตาคุณภาพดีที่เราคัดสรรมาแล้วด้วยนะคะ ทุกคนเพราะว่าพันยางนะคะ เป็นพันยางที่เรา มีเองนะคะ ทุกคนอันนี้ขอ บอกไว้เลยว่าพันยางอันนี้เป็นพันยางที่เรามีเองนะคะ ก็จะบำรุงดูแลพันยางของเราอย่างแน่นอนนะคะ เวลาเอามาติดตานะคะ ก็จะเป็นตาที่สมบูรณ์พร้อมงอกนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ ตุ่มตาพร้อมงอกจริงๆนะคะ ก็คือเป็นแม่พันยางที่สมบูรณ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็น1600 251หรือว่า13904นะคะ เป็นพันธุ์ที่รับประกันแน่นอนนะคะ เป็นพันธุ์ที่แน่นอนนะคะ แล้วก็เป็นพันธุ์ตาที่สมบูรณ์นะคะ ทุกคน ใครเอาไปปลูกไม่ผิดหวังนะคะ ทุกคนไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ นี่นะคะทุกคน เป็นบรรยากาศที่คนทำพันยางรู้ดีนะคะ ว่าขบวนการต่างๆนะคะ จะต้องผ่านทุกคนนะคะ แบบนี้นะคะ ค่ะคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ให้เจ๊ชงทำคลิปในครั้งต่อๆไปนะคะ เพื่อเอาเทคนิคหรือสาระ ต่างๆนะคะ มาบอกกับทุกคนอีกนะคะ